ของบักเขียวคือหลวมแท้ ต้องเหนียวเหนียบก่อน มันหลวมแฮง โอ้ มันโพดไป มันบ่เบิ่งเลยบ่เขียว หลวมพุ้นลูก เอาถือบังให้แหน่ โอ้ ชิบหายเลย
เดี๋ยวใบใหม่
ตัดแม่นนะ เอาดันขึ้น เอ้า เจ๊มาใส่บ้านนี่ มันมีแต่แนวแท้เนาะ โอ้
ไผแพ้รินเหล้าเด้อ แลงเจ้า
ไปเจอมา
จับเวลาเด้
อ ได้แล้วบ่ เดิน เดินหัว สลับหาง เบาดี คือบ่เห็นเหรอตัว เห็นอยู่ เห็นอยู่ เจ้าเห็นแล้ว
เห็นฮอดหม่องโคมไฟแล้ว ปลายไม้ ปลายไม้ เห็นบ่ ปลายไม้ คือปลายไม้ นี่ช่องมา เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม
เอ้า 48 เท่าใด
48.3 เป็นไง สูตรดำ เอาแนวนี้
เอาไป
หูซ้ำนี่ เห็นบ่ มันขึ้นสุดน่ะ ไหลขึ้นไปเรื่อย อย่าแนวมาเห็นเด้บัง
บ่ บ่
เอ้า โอ้ คือสิมีแต่ผู้รินเหล้าให้กินแซ่บแท้เนาะ 48.3 บ่ แตก
ตาย ออกซ้ายเด้อ เห็นบ่
เห็น เห็น
เห็นอยู่นี่
เห็น
เขียว มึงเห็นเด้อ เขียวมึง มึงเห็นผู้เดียวมึงนี่
เห็นยินบ่
เห็น
แนมดี แนมดี
ใช่
เห็น
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อู้ เมฆพี่กันเบิ่งเถอะ แต่ว่าลงเร็วซะเหลือเกิน
ใช่อะ
บ่เร็ว บ่เร็ว
อยู่ไส
นี่
อ้าว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
แต่ว่าลงเร็วเด้
เร็ว เร็ว
ลงไปทางหุ่นไป บ้า ขึ้นพอดี เห็นชัดแจ๋ว เมบ เมบ เมบเป็นเมบคือกันล่ะนั่น ปึ๊บ เออ โอ้ ลุ้นเลย
โคตรแท้
เปล่าเด้อ สิบอก หมายใหม่ สาม สอง หนึ่ง บึ๊บ เอา เอาไอ้ตัวมันขึ้นตรงไง ของตัวมันไอ้ฟ้องสว่านบ่
เออ
ของตัวมันยิงตรงเลย
มันตรง
ไปทางพุ่นแล้ว
มันยังกว่าจะว่า
30
เบิ่งเนี่ยตัว
ไปต่อยคือกัน
บ่เห็นเลยตัว
ข่อยก็บ่เห็น
เห็นอยู่ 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 เห็นอยู่
เนี่ย เห็นเนี่ย
เห็นอยู่ ดำคือมึกคือมึกลงมา เห็นอยู่บ่นี่
อิหยังกัน บ่แม่น มึงเป็นบ้าบ่ โบก
บัง
บัง
เอ้า โบกคือใส่
มันล้ม
มันสิมาทางพี้ละ
เอาไปแบบอยู่หั่น
มันเกิดไว้ว่า นี่มันสิมาพี้ละ ซื่อเดียวกันพี้ละ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมก็ยังบ่เห็น นี่เข้ามาหานี่แนมลัดอยู่แล้วพี่
แนมลัดเอา
แล้วก็มาทางลม มาทางพี้ แต่ของข่อยเพราะว่ามันเปิดทางผม มันยังมาทางพี้ เราขึ้นสุดที่เรื่องของเรา
พอละ สิเวลาก็สิสูสีของตัวละ แต่ว่าหางเฮามันเบากว่าบาด โบกมันเบากว่า แล้วละ เห็นบ่ แล้วละมันลง
เห็น